ชาบูหม่าล่าเฮ็ดกินเองอยู่ห้องชิลชิลเวอร์หวัดดีครับมื้อนี้โยก็พาทุกคนมาอยู่ที่หอของเราเองมื้อนี้บรรยากาศฝนตกคิดอยากชาบูแหมทุกคนก็เลยออกไปซื้อชาบูแบบเป็นชุดมา เบิดหลายก็ไปกินอยู่ร้านอีกทุกคนเอ้ยแต่ว่ามันความได้ฟีลความบรรยากาศกินอยู่หน้าห้องเนาะแล้วฝนตกปรอยๆจั่งซี้แหมทุกคนแบบอื้อหือลางเที่ยก็ฟ้าเหลี่ยมฟ้าหยังแหน่ช่วงนี้พายุเข้าเนาะอยู่ไสพายุเข้าแหน่คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อทุกคนเบิ่งคำนี้โยกินแบบฟินมากทุกคนความน้ำจิ้มความน้ำซุปอิหยังแบบมันกลมกล่อมเข้ากันมากอยากให้ทุกคนซื้อมากินอยู่บ้านลองเบิ่งมันสิเปลี่ยนฟีลเปลี่ยนบรรยากาศอีกเด้อทุกคนอื้อหือกินกับครอบครัวแม่นเลิศแรงมีความอบอุ่นความอะไรเอิงเอยทุกคนลองไปซื้อมากินกันเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้โยแหน่เด้อโยจะเฮ็ดคอนเทนต์ปังๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมอีกอยากเบิ่งคอนเทนต์ใดอยากเบิ่งการกินแบบใดคอมเมนต์บอกโยได้เลยร้านใดเล็ดเอ่อเล็ดว่าซั้น <laughs> เด็ดร้านใดดังบอกกันมาได้เด้อทุกคนบ๊ายบาย